สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพารถไปล้างนะคะ ไปที่หน้าโรบินสันฉลองค่ะ อยู่ในเมืองนะคะ ในระหว่างที่เรารอรถไปล้างนะคะ เราก็จะมากินอาหารที่ห้างโรบินสันนะคะ อาหารอร่อยมากค่ะ ร้านนี้ค่ะ มีทุกอย่างเลยค่ะ มีแกง มีผัด มีทุกอย่างเลยค่ะ ร้านนี้อร่อยค่ะ เจ้าประจำค่ะ ที่ห้างโรบินสันค่ะ นี่ค่ะทุกคนเราก็ได้กับข้าวมาแล้วค่ะ ได้ผัดผักค่ะ ส่วนหลานก็กินก๋วยเตี๋ยวนะคะ ทานข้าวเสร็จแล้วเราก็มารับรถค่ะ และเราก็จะพาไปเที่ยวกันต่อค่ะ เราจะไปที่หาดในยางนะคะ ติดกับสนามบินค่ะ เราก็มาถึงหาดในยางแล้วนะคะ สวยมากค่ะ เย้ ไม่มีคนเลยค่ะ วันนี้คนน้อยนะคะ ไม่เหมือนป่าตองค่ะ ป่าตองฝรั่งเยอะมากค่ะ หาดนี้ก็จะติดกับสนามบินนะคะ สวยงามค่ะ สนามบินภูเก็ตนะคะ มีเครื่องบินขึ้นลงที่นี้ประจำเลยค่ะ จะมาดูเครื่องบินขึ้นกันนะคะวันนี้ สวยมากค่ะ น้ำทะเลใสนะคะ สวยมากค่ะ ก็มีเรือชาวประมงนะคะ ตอนเช้าก็เขาจะมาขายปลากันตรงตลาดนี้นะคะ เขาเรียกตลาดชิงปลาค่ะ
เข็มหันหน้ามาลูก
หาดในยางนะคะ สวยมากค่ะ ดูนะคะ หาดทรายขาว น้ำทะเลสวยมากเลยค่ะ
โอ้ช้อปปิ้งช้อปปิ้งช้อปปิ้ง
<laughs>
โอ้ยช้อปปิ้งช้อปปิ้ง
เย้ฝรั่งเอ้ย
เย็น
เอ้ยฝรั่งเอ้ยทำอะไรเว้ย
ตามฝรั่งเมื่อกี้เกมไม่เห็นสเน็กกูนี้
โอ้
เอ้ยฝรั่งลักซ่อนนะลักซ่อนนะ
อร่อยอร่อย
ซ่อนแอบเหรอเล่นซ่อนแอบเหรอป้า
เออ
เกมไม่บอกกูนี้ใครเชิญฉันเล่าไว้
ตาฝรั่งเล่นซ่อนแอบปะเข็ม
เอ้ยบัฟฟาโลโดกระจาย